สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้จิมตั้งใจที่จะนำบทความนะคะ บทความบทวิเคราะห์ของบล.เอเชียพลัส ซึ่งเขาเขียนเกี่ยวกับภาพรวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และกลยุทธ์เดือนมกราคมมาให้กับทุกท่านนะคะ ก็ขอหยิบบทความ บทวิเคราะห์ของบล.เอเชียพลัสมาเล่าให้กับทุกท่านฟังนะคะว่า ปีนี้และเดือนมกราคมเราจะเจอเจออะไรบ้าง เราจะได้วางกลยุทธ์ได้ถูกใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันพรุ่งนี้แล้วก็เป็นวันเปิดตลาดหุ้นวันทำการวันแรกของปีนะคะ วันที่ สี่ มกราคม เราจะได้เตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมพร้อมนะคะในการรับมือการลงทุนเดือนมกราคมกันค่ะ ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดนะคะ จิมต้องขอขอบคุณ ขอขอบคุณบทวิเคราะห์ดีๆของบล.เอเชียพลัสค่ะ ซึ่งทุกๆท่านเนี่ยสามารถ search เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของบล.เอเชียพลัสนั่นเองค่ะ บล.เอเชียพลัสนะคะ ก็มองกลยุทธ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย มองว่าเริ่มเห็นความพร้อมหลายด้านเลยค่ะ ที่จะเข้ามาหนุนทั้งฟันโฟไหลเข้าประเทศไทย ผ่านทั้งผ่านหลายช่องทางเลยนะคะ ทั้งทางตรงและทางอ้อม ถามว่าฟันโฟเข้ามาลงทุนทางตรงคืออะไร แน่นอน มีแนวโน้มเห็นเม็ดเงินกลับมาลงทุนทางตรงหากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลายค่ะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีศักยภาพในการดึงดูดการลงทุนทางตรงในระดับต้นๆของเอเชียเลย ทั้งจากสิทธิพิเศษต่างๆนะคะ เช่น สิทธิเช่าที่ดินสูงสุดถึง เก้าสิบเก้า ปี สอง อัตราดอกเบี้ย อัตราภาษีและดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำ สาม แรงงานไทยที่มีทักษะความสามารถความชำนาญค่อนข้างสูงค่ะ ในมุมเม็ดเงินสนับสนุนจากทางภาครัฐในด้านโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมและพลังงานเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่น อันนี้คือทางตรงนะคะ ส่วนทางอ้อมล่ะ การเข้ามาลงทุนทางอ้อมคืออะไร คือคาดหวังเห็นความต่อเนื่องของฟันโฟลที่จะโถมเข้ามาในตลาดการเงินในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สูงเกือบ ห้าหมื่น ล้านบาท และยิ่งในภาวะดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับต่ำ มีโอกาสเห็นการเคลื่อนย้ายเม็ดเงินจากพันธบัตรมาสู่ตลาดหุ้นมากขึ้น รวมถึงทิศทางค่าเงินบาทที่ยังแข็งค่า หนุนให้เกิดกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้น ถือเป็นตัวช่วยเพิ่มน้ำหนักในตลาดหุ้นอีกแรงหนึ่งเลย นอกจากนี้ยังมีแรงหนุนจากสภาพคล่องส่วนเกินในประเทศ ทั้งจากนักลงทุนรายย่อยที่มีการเปิดบัญชีซื้อขายเพิ่มหุ้นเนี่ยเพิ่มมากถึง หกจุดหก แสนบัญชีต่อปี และจากนักลงทุนสถาบันที่มีการลดสัดส่วนการถือครองตราสารหนี้ลง แต่เพิ่มน้ำหนักให้กับตลาดหุ้น และกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่แรงกดดันปกติในช่วงต้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ อย่างเช่น แรงขายคืนในกอง แอล ที เอฟ น่าจะลดน้อยลงอย่างมีนัยยะ เนื่องจากยังไม่ครบกำหนดในการไถ่ถอนในระยะเวลา เจ็ด ปีปฏิทิน นอกจากนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฝ่ายวิจัยของ เอเชียพลัส คาดกำไรบริษัทจดทะเบียนมีโอกาสเติบโตถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากข้อมูลในอดีตบ่งชี้ว่าปีไหนก็ตามที่ฟันโฟลไหลเข้า หรือกำไรบริษัทจดทะเบียนเติบโตแรง ตลาดหุ้นจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ดีเสมอค่ะ ทั้งนี้ฝ่ายวิจัยก็ประเมินเป้าหมายดัชนี ภายใต้ เอ็ม อี วาย จี สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับอนุรักษ์นิยมค่ะในภาวะฟันโฟลไหลเข้า ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ็ม อี วาย จี เนี่ยเคยลงไปได้ลึกถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้คิดเป็น พี อี ยี่สิบสามจุดแปด เท่า เมื่อคูณกับ อี พี เอส ปี หกสี่ ที่ หกสิบห้าจุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้น จะได้เป้าหมายแรกดัชนีเนี่ยที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถัดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก จุดค่ะ อย่างไรก็ตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดเป็นวงกว้างในประเทศ เป็นความเสี่ยงที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ทั้งนั้น บล.เอเชียพลัสเนี่ยมองกลยุทธ์นะคะ ยังคงแนะนำลงทุนหุ้นใหญ่ค่ะ อย่าง ปตท KBANK GULF ADVANC และหุ้นปันผลสูงอย่าง AP DCC ส่วนหุ้นที่ต้องระมัดระวังในการซื้อขาย เนื่องจากเกินมูลค่าพื้นฐานก็คือตัวหุ้น MAJOR และ DELTA ค่ะ ซึ่งจิมได้แปะตรงตารางหุ้นนะตารางหุ้นเป็นมันลี่ให้กับทุกท่านดู ให้กับทุกท่านดูแล้วนะคะ นั่นคือภาพของปีค่ะ แต่ว่าถ้าไปดูแนวโน้มตลาดหุ้นเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้าง แน่นอนว่าเริ่มเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเด็นสำคัญที่มีน้ำหนักต่อการลงทุนก็ยังคงเป็นสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศ โดยความกังวลหลักๆก็คือ หนึ่ง จำนวนผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และบ้านเราก็เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ ความกังวลข้อสองก็คือการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ซึ่งตรงนี้ล่ะค่ะ ถือว่าน่ากังวลมากๆ เพราะว่าสามารถแพร่ระบาดได้รวดเร็วขึ้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีราว เจ็ด สายพันธุ์เลยนะคะ เช่น สายพันธุ์ V สายพันธุ์ L สายพันธุ์ จี อาร์ จี เอช จี วี สายพันธุ์ O ซึ่งจุดเริ่มต้นของการรายงานมาจากประเทศอังกฤษนะคะ ในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และล่าสุดก็เริ่มเห็นการแพร่กระจายหลายประเทศในยุโรปนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างน่ากังวลเลยค่ะ และในเอเชียก็เริ่มพบเห็นละ แต่ดีหน่อยที่บ้านเรายังไม่มีการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า แต่ ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นต่อวันนี้หลายร้อยเลยค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นที่ยังต้องเกาะติดและน่ากังวลอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพูดถึงวัคซีนเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเป็นปัจจัยที่ดีนะคะ ซึ่งในฝั่งของบ้านเราเองเนี่ยเห็นทางภาครัฐเขาจะประกาศว่าได้ฉีดเริ่มฉีดนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีค่ะ ถามว่าทั่วโลกเนี่ย ก็ ยังรอคอยความหวังจากวัคซีนนี่แหละค่ะ ซึ่ง การพัฒนาวัคซีนของไฟเซอร์ โมเดอร์นา หรือว่าหลายๆที่เนี่ยก็ถือว่าทำพัฒนาวัคซีนกันค่อนข้างดีเลยทีเดียว ซึ่งบล.เอเชียพลัสเนี่ยเขามองว่าการพัฒนาการเชิงบวกของวัคซีน สิบเก้า โควิด สิบเก้า เนี่ยยังมีออกมาอย่างต่อเนื่องเริ่มตั้งแต่ความสำเร็จของวัคซีน โดยปัจจุบันณสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยมีบริษัทที่พัฒนาอยู่ในเฟสสุดท้ายหรือว่าเฟสสาม รวมกันก็ประมาณ สิบเก้า บริษัทค่ะ และ สอง บริษัทคือ ไฟเซอร์ และโมเดอร์นาเนี่ยได้รับการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่า เอฟ ดี เอ แล้ว และคาดว่าจะช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าจะยังมีบริษัทอื่นๆ เช่น Johnson and Johnson AstraZeneca ก็จะได้รับการอนุมัติเพิ่มขึ้น ในส่วนอัตราการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะคะ อันนี้พูดถึง ไฟเซอร์ และโมเดอร์นา ทั่วโลกเลยนะสิ้นไตร เอ่อ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมกันแล้วเนี่ยมีการฉีดวัคซีนไป หนึ่งจุดหกหนึ่ง ล้านรายหรือราว ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกค่ะ และสมาคมการแพทย์อังกฤษ British Medical Association เนี่ย คาดการผ่านวารสารการแพทย์นะคะ บี เอ็ม เจ เผยแพร่กลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยทั่วโลกจะสามารถฉีดวัคซีนให้กับประชากรเพิ่มขึ้นอีกราว ห้าจุดเก้าหก พันล้านราย หรือคิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ทุกท่านสามารถดูภาพประกอบไปด้วยได้นะคะ โดยกรอบระยะเวลาในการกระจายวัคซีนในวงกว้างเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ราวครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดที่สำคัญประการหนึ่งในภาวะที่การระบาดยังรุนแรง โดยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่รายวันเนี่ยเพิ่มขึ้นในระดับสูงแล้ว ยังมีประเด็นอื่นๆปลีกย่อยอีกเช่น อุณหภูมิการเก็บรักษาการเคลื่อนย้ายไปในแต่ละประเทศ รวมถึงลำดับของกลุ่มคนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยส่วนใหญ่กำหนดให้เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็กลุ่มผู้ทำงานสาธารณสุข จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับการฉีดวัคซีน ภายใต้กรอบเวลาและข้อจำกัดดังกล่าวทำให้การเดินทางข้ามประเทศรวมเฉพาะอย่างยิ่งภาคท่องเที่ยวของแต่ละประเทศเนี่ยยังต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวค่ะ โดยรวมผลกระทบของการล็อกดาวน์ในรอบนี้ของหลายประเทศทั่วโลกในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ละระดับความเข้มงวดในรอบนี้น้อยกว่าในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่ง เอเชียพลัส เนี่ยเขาคาดผลกระทบต่อคาดการณ์เศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น่าจะอยู่ในกรอบที่จำกัดกว่าเมื่อเทียบกับการทำล็อกดาวน์รอบก่อนหน้า ยังไงก็ตามต้องให้น้ำหนักไปที่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หากหลายประเทศทั่วโลกยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ และยังมีการล็อกดาวน์เพิ่มขึ้นหลายประเทศ จะเป็นการเปิด downside ต่อประมาณการ จี ดี พี โลก ซึ่ง ไอ เอ็ม เอฟ ประเมินการเติบโตของ World จี ดี พี ขยายตัว ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเทียบกับปี หกสาม ค่ะ ขออภัย และปริมาณการค้าโลกคาด แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มชะลอตัวลงจากคาดการณ์เดิม แต่อย่างไรก็ตามการเติบโตของเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศที่เป็นหัวเรือขับเคลื่อน หรือการเติบโตยังแข็งแกร่งเนี่ย หลักๆจะเป็นประเทศที่มีการเติบโตขยายตัวได้ดีและขยายตัวมากกว่าโลก เช่น จีน เวียดนามค่ะ เนื่องจากประเทศเหล่านี้ยังควบคุมการติดเชื้อในประเทศได้ดี โควิด สิบเก้า ไทยอยู่ในช่วง Wait and See หากไม่ยืดเยื้อผลกระทบก็จะจำกัดค่ะ ซึ่งในช่วงเริ่มต้นของการระบาดรอบแรกจนถึงครึ่งแรกของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ถือว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี จำนวนผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่พบในสถานกักตัว แต่สถานการณ์เริ่มเลวร้ายขึ้นอีกครั้งหลังจากจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศ กลับมาสูงขึ้นแรงอีกครั้งราว หกร้อย รายในช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ หลังจากนั้นพบการติดเชื้อในประเทศแพร่กระจายในหลายจังหวัด ณ สิ้นปีมีจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อรวมกันราว สี่สิบห้า จังหวัดทั่วประเทศ โดยผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่มีความเกี่ยวข้องกับแรงงานต่างด้าวในจังหวัดสมุทรสาคร ทำให้ภาครัฐเนี่ยกลับมาดำเนินมาตรการควบคุมการระบาดอีกครั้งในช่วงสิ้นปีจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ก็คือประกาศล็อกดาวน์จังหวัดสมุทรสาครราว สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รวม สิบสี่ วันตั้งแต่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คล้ายกับที่เคยประกาศช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วจิมต้องขอข้ามประเด็นตัวเลขของ เอ่อ ยอดผู้ติดเชื้อหรือว่า ผลกระทบต่างๆที่ เอเชียพลัส เขาได้ประเมินไว้นะคะ เพราะว่า เอเชียพลัส เนี่ยบทความที่ได้มาเนี่ยได้มาก่อนสิ้นปีนะคะ ดังนั้นเนี่ยยังไม่ไม่อัปเดตตัวเลขล่าสุดค่ะ ดังนั้นจิมขอไม่พูดถึงตรงนี้นะคะ แต่ว่าเอาเป็นว่า เอเชียพลัส เขามองว่ากรณีไม่ล็อกดาวน์เต็มเนี่ยก็ทำให้ผลกระทบจำกัด แต่สิ่งที่ต้องติดตามก็คือว่า จะมีการล็อกดาวน์หรือไม่ ถ้าล็อกดาวน์ ทั่วประเทศมันก็จะส่งผลกระทบ ค่อนข้าง ยกระดับขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวจินจะไปถามทางเอเชียพลัสมาอีกครั้งหนึ่งว่าเขาประเมินการล็อกดาวน์ในแต่ละจุดแต่ละจุดหรือว่าพื้นที่เสี่ยงพร้อมกับตัวเลขการระบาดที่เพิ่มขึ้นมากขนาดนี้ต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยนะคะ แล้วก็ภาครัฐเขา ขอให้หลายหลายบริษัทเนี่ย ให้ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ แต่ว่ามันก็ต้องไปดูอีกค่ะว่า หลายบริษัทเนี่ยให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจิมจะไปถามเอเชียพลัสมา เพิ่มเติมให้กับทุกๆท่านนะคะ ประเด็นที่สองที่เอเชียพลัสให้ความสำคัญและมองว่าน่าจะเป็นประเด็นที่น่าจับตาก็คือ นโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่คุณโจไบเดนค่ะ ซึ่งเขาจะเข้าพิธีสาบานตนรับตำแหน่งในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ หลังจากนั้นก็ให้น้ำหนักกับการเดินหน้านโยบายร้อยวันแรก ก็คือระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ หลังเข้าดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ย คุณไบเดนมีแผนเร่งด่วนผลักดันนโยบายตามที่เคยหาเสียงไว้ก็คือ หนึ่ง นโยบายการค้าระหว่างประเทศ ซี พี ที พี พี นโยบายปรับขึ้นภาษีทั้งการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สอง เดินหน้าลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและพลังงานสะอาดค่ะ สาม ปรับเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเป็น สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมง จากปัจจุบันเนี่ยเฉลี่ย เจ็ดจุดสองห้า เหรียญต่อชั่วโมง ซึ่งโดยภาพรวมถือเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจโลก แต่อีกทางหนึ่งถือเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เม็ดเงินลงทุนไหลเข้ากลุ่มประเทศเอเชีย รวมถึงไทยด้วย ทั้งการลงทุนทางตรงและทางอ้อม กดดันให้ดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ยยังอยู่ในทิศทางอ่อนค่า เอเชียพลัสมองว่าต่างชาติยังมีโมเมนตัมซื้อสุทธิหุ้นไทยต่อ และยังมีโอกาสได้แรงหนุนเพิ่มเติม ตราบที่ค่าเงินบาทยังแข็งค่าต่อเนื่องนะคะ สะท้อนได้จากในจากสถิติในอดีต เวลาค่าเงินบาทแข็งค่าเนี่ย ฟันโฟมักจะไหลเข้าตลาดหุ้นไทยเสมอ ส่วนหนึ่งเกิดจากต่างชาติมีโอกาสได้กำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนที่เพิ่มขึ้น โดยสัดส่วนการซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยที่ สามจุดเก้า หมื่นล้านบาทนะคะ ก็มีต้นทุนเมื่อเทียบกับ เซ็ต Index เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุด ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแนวรับสำคัญเลยค่ะ อีกทั้งแรงขาย ขออภัยค่ะ แรงซื้อเนี่ยถือว่าน้อยกว่าแรงขายตลอด แปด ปีที่ผ่านมามากกว่า เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเจ็ดสอง แสนล้านบาทมาก ทำให้ยังพอเห็นพื้นที่ในการซื้อเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะคะ กล่าวโดยสรุปก็คือทั้งสภาพคล่องส่วนเกินที่ล้นระบบ ล้นระบบบวกกับดอกเบี้ยนโยบายที่อยู่ในระดับต่ำเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญเลยค่ะที่จะช่วยผลักดันให้ตลาดหุ้นไทยเดินหน้าไปต่อ ย้ำอีกครั้งนะคะว่าฝ่ายวิจัยบล.เอเชียพลัสเนี่ยเขาประเมินกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า แสนล้านบาท คิดเป็น อี พี เอส นะคะ E อี พี เอส ปี หกสี่ เนี่ยอยู่ที่ หกสิบห้าจุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้นมา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับปี หกสาม หากพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่าง อี พี เอส Growth ในอดีตกับผลตอบแทนของ Set Index รายปี จะพบว่าหากปีไหนมี อี พี เอส Growth สูง ก็จะดันดัชนีของตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นแรงตามไปด้วยนั่นเองค่ะ แม้ช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ยังเผชิญกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่ หากยืดเยื้อก็จะส่งผลต่อการปรับประมาณการกำไรลงได้ แต่เชื่อว่ายังมีโอกาสเติบโตได้ดีเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ เพราะว่ากำไรบริษัทจดทะเบียนในงวดไตรมาสหนึ่งของปี หกสาม เนี่ย เป็นฐานที่ต่ำเพียง แปดหมื่น ล้านบาท ถือว่าต่ำสุดในรอบ สิบหก ปีเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งเหมือนกัน นอกจากนี้หากพิจารณา valuation ภายใต้ Market Earning Yield Gap นะคะ หรือว่า เอ็ม อี วาย จี เฉลี่ยเนี่ย สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับอนุรักษ์นิยมนะคะ ในภาวะที่ Fund Flow ไหลเข้าแบบนี้ ซึ่ง Market Earning Yield Gap เนี่ยลงไปได้ลึกถึง สองจุดหก ถึง สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคิดเป็น พี อี ปี หกสี่ เต็มปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามจุดแปด เท่า เมื่อคูณกับ อี พี เอส ปี หกสี่ ที่ หกสิบห้าจุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้น ก็จะได้เป้าหมายดัชนีปี หกสี่ ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดค่ะ แต่ตราบที่ฟันโฟลไหลเข้าด้วยปริมาณมากต่อเนื่อง มีโอกาสที่ดัชนีจะซื้อขายบน พี อี ที่สูงขึ้น โดยฝ่ายวิจัยของ Asia Plus เนี่ยเขาทำแบบ sensitivity นะคะ กรณีแกปเปลี่ยนแปลงจะทำให้ค่า พี อี เป้าหมายของ Set Index เปลี่ยนแปลงด้วย หากยอมรับ Market Earning Yield Gap ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะให้เป้าหมาย Set Index นะคะ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก จุด ในอีกทางหนึ่งนะคะ หากพิจารณาจาก valuation ของ Set Index ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหกจุดสามหนึ่ง จุด มี พี อี ปี หกสี่ ที่ ยี่สิบสองจุดแปดห้า เท่า คิดเป็น Earning Yield Gap ที่ สามจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าอยู่ในระดับปกติในช่วงที่ Fund Flow ไหลเข้านะคะ แต่ถ้าตัดหุ้น DELTA ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ถ้าตัดออกแล้วพิจารณา valuation ของ Set Index เฉพาะหุ้นอื่นๆที่เหลือจะได้ พี อี ปี หกสี่ ลดลงเหลือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม เท่า คิดเป็น Earning Yield Gap ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ถือว่าอยู่ในระดับค่าเฉลี่ยในอดีต และ valuation ยังถูกเมื่อเทียบกับในยามที่ Fund Flow ไหลเข้า ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จึงแนะนำหุ้นขนาดใหญ่พื้นฐานแข็งแกร่ง ได้แรงหนุนจากฟันโฟ อย่าง ปตท KBANK ADVANC GULF และหุ้นปันผลสูงอย่าง AP DCC ซึ่งน่าจะได้แรงหนุนสะสมก่อนการจ่ายปันผลงวดปี และเหมาะสมกับการลงทุนในยามดอกเบี้ยยืนในระดับต่ำ ในทางตรงกันข้ามค่ะ หุ้นที่ขยับขึ้นมาแรงจนเกินมูลค่าทางพื้นฐานอย่าง MAJOR และ DELTA ต้องระมัดระวังในการซื้อขายหรือเก็งกำไรเลย และนี่คือบทสรุปของบทวิเคราะห์ ของบล.เอเชียพลัสนะคะ ที่จิมหยิบมาบอกเล่าทุกท่านตรงนี้ค่ะ ซึ่งท่านจะเห็นภาพประกอบนะคะ โดยเฉพาะที่จิมเอามาแปะไว้ให้เนี่ยนะคะ ภาพก็จะเป็นตัวหุ้นนะคะ valuation หุ้นเด่น monthly ของเดือนมกราคมนั่นเองค่ะ หากมีบทความดีๆของโบรกอื่นๆอีกเนี่ยจิมก็จะยิบรีบหยิบมาเล่าให้กับทุกท่านฟังแบบนี้อีกนะคะ ไว้ติดตามรอบหน้าจะมีบทความของใครอะไรอย่างไร ติดตามให้ดีค่ะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ